อีกครั้งหนึ่งผู้ชายแท้ๆยังหลงรูปโฉมพระองค์เลยผู้ชายพราหมณ์วักกะลิ พราหมณ์วักกะลิบวชนะไม่ใช่อะไร บวชเพราะอย่างเดียวต้องการจะยนโฉมพระพุทธเจ้าให้เต็มใจอิ่มใจเท่านั้นเอง พอบวชเสร็จไม่ไม่เป็นอันเรียนธรรมวินัยละเช้าก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าบ่ายก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าเย็นก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ชื่นอกชื่นใจกับตัวเองงามอย่างโน้นงามอย่างนี้สวยอย่างโน้นสวยอย่างนี้ติดอกติดใจนักหนา พระศาสดาก็ทรงรู้แล้วว่าวักกะลิภิกษุเนี่ยบวชเพราะรูปมาณิกาติดในรูปของพระองค์แต่ยังก่อนตอนนี้อินทรีย์ยังไม่แก่กล้ายังปล่อยให้ชมโฉมไปพลางๆก่อนรอให้บ่มนิสัยจนอินทรีย์แก่กล้าพอวันหนึ่งได้กำหนดวาระพระองค์จึงตรัสขับไล่วักกะลิภิกษุว่าวักกะลิเธอจะมานั่งชมโฉมตถาคตไปทำไมนะทั้งเช้าสายบ่ายค่ำเนี่ยมีประโยชน์อะไรก็ร่างกายที่จะเปื่อยจะเน่าเนี่ยไป ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็อย่าบวชเธออย่าบวชซะดีกว่าป่วยการบวชบวชแล้วมาเรียนธรรมวินัยมานั่งยนโฉมกันอยู่อย่างเงี้ยมีประโยชน์อะไร วักกะลิเสียใจเพราะทุ่มทอดความ